สวัสดีค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ฮาว <laughs> ก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะทุกคน มันมืดปะ ไม่ใช่ไหม โอเค ก็วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ เราก็หยุดโรงเรียน คือเพิ่งได้ค่ะ เพิ่งได้ข่าวมานะคะว่าทางห้องมีเพื่อนไปอยู่2คน ดีป่ะ <laughs> โอเค ก็ถือกันว่าหยุดไปเลยนะคะ หยุดเป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวเอง พูดดีมาก โอเค วันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปเลยเราก็จะมาแจกของรางวัลฉลองตรุษจีนนะคะ เย้ ก็เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันก่อนเลยนะคะ ว่าแบบมีอะไรแจกกันบ้างจะเป็นรางวัลที่4นะคะ
อันนี้นะคะ
ใช่ ก็จะเป็นให้2ตัวนี้เลยนะ มันคือBaby Peach นะคะ ซึ่งเราขายอยู่นะ แต่ว่าเราเอามาแจกให้ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นแบบซองนะ ที่เราจะแจกมันก็จะมีทั้งหมด2สูตร มันจะเป็นสูตร1กับสูตร2นะคะ สูตร1ก็คือทาได้ ทุกสีผิวนะคะ สูตร2ก็คือ สำหรับคนเน้นหน้าปริ้งปริ้งหน้าฉ่ำๆนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ตัวแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ มันคือรูปหมีน่ารักมากๆ นี่จะเป็นด้านหลังก็แจกให้2สูตรไปเลย ให้ไปลองใช้กันดูถ้าติดใจก็อย่าลืมกลับมาซื้อร้านเรานะคะ อันนี้จะเป็นรางวัลที่3นะคะ จะเป็น Baby Peach แบบกระปุกนะคะ ซึ่งข้างในแพ็กเกจคือน่ารักมาก เป็นรูปลูกพีชเลยนะคะ แล้วก็คือตัวนี้จะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะ แล้วก็เป็น SPF 50 บวกด้วยนะคะ นี่ อันนี้จะแจกให้2สูตรเหมือนกัน จะเป็นสูตร1นะคะ กับสูตรหน้าเงา นี่เลย ก็มีทั้งหมด2สูตรนะคะ ก็ลองให้ไปใช้กันทั้ง2สูตรเลยเนาะ อันนี้จะเป็นรางวัลที่3นะคะ นี่ ได้ทั้งหมด2 2 2 2 2 สูตรเลย ก็ลองไปใช้กันดูนะ
รางวัลที่
2 กับรางวัลที่1นะคะ แจกเหมือนกันนะ คือน้ำหอม แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีของอยู่ที่ตัวไม่มีสต็อกนะคะ ก็จะขึ้นรูปให้แทน ก็รางวัลที่2กับรางวัลที่1แจกเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราก็จะให้เลือกกลิ่นนะคะ ทั้ง2คนเลย ก็เดี๋ยวจะมาประกาศผลใน IG นะคะ ก็ถ้าคนเล่นกิจกรรมนี้ต้องมี IG เท่านั้นนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปฟัง
มาดูที่ข้อแรกกัน
กติกากันนะคะก็คือใครยังไม่ได้กด subscribe channel Punchy Smilely นะคะ ก็ให้กด subscribe ณตอนนี้เลย แล้วก็ให้กดไลค์คลิปนี้ แล้วก็คลิปอื่นอีก3คลิปนะคะใน channel นะ โอเค อันนี้คือ
2 นะคะให้
ข้อที่ 1ไปกดติดตาม IG ทั้งหมด เดี๋ยวดูก่อนกี่ IG ทั้งหมด 2 IG นะคะ ก็คือ IG หลักของเรานะคะ ที่เราเล่นส่วนตัว อัพ IG Lifestyle อะไรอย่างนี้ก็คือ IG นี้ นี่นะคะ IG ssunut.ph นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกทีนะคะ ให้เห็นชัดๆอันนี้เป็น IG แรกที่ทุกคนจะต้องไปกดติดตามนะคะ ถ้าใครเล่นกิจกรรมนี้นะ โอเค แล้วก็ไปกดไลค์รูปในนี้นะคะ อย่างน้อย 3 รูปขึ้นไปเหมือนกันนะ รูปใน IG นี้นะคะ ต่อมาให้ไป follow IG อีก IG หนึ่งนะคะ ซึ่งชื่อว่า Punchy Delivery นะคะ อันนี้คือ IG ร้านหลักของเรานะคะ ก็อันนี้ก็ไปกดไลค์รูป 3 รูปเหมือนกันนะคะ อย่างน้อยนะ โอเค อันนี้คือกติกาข้อที่ 2 ต่อมาข้อที่
ใช่
3 นะคะ ให้คนที่เล่นกิจกรรมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ คอมเมนต์ชื่ออายุ ID Line นะคะ แล้วก็ชื่อ IG นะคะ ไว้ใต้ล่างคลิป แล้วก็แบบพิมพ์ว่าเล่นแล้วค่ะ ทำแล้วค่ะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาประกาศผลใน IG ในวันถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีใน IG นะ คือต้องบอกก่อนเลยว่า เอ้ยไม่ใช่ ต้องบอกก่อนเลยว่ากิจกรรมนี้นะคะ ให้สำหรับคนเล่น IG นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มี IG ก็สามารถไปสมัครกันได้นะคะ IG โอเค <laughs> มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ก็ถ้าใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบนะคะ ง่ายมากๆเลยนะ แค่นี้ก็สามารถรับของรางวัลที่เราจะแจกไปณวันนี้ได้แล้ว อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
Yellow CARD 이 선 넘으면 침범이야 beep. 매너는 여기까지. It's my, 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 my. Please keep the lie, lie, lie. Hello stupid ID. 그 선 넘으면 정색이야 beep. Stop it.